สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ พี่น้องเอ๋ย <laughs> มาส่งฟาง <laughs> มาส่งฟางฝนตก <laughs> อ่า นี่ก็บอกว่า เอ่อ วันที่สามสิบนี้ก็พายุเข้าอีกแล้วใช่ไหม ฝนตกแดดออกเลยนี่พี่น้อง อืม เมฆ โอ้บ่ตกบ่โดนดอกนะนี่ ตกบ่โดนดอกแบบนี้ นะเพิ่งจะตกเอ่อตรงเอ่อตลาดบายพาสนะนะเมื่อกี้นี้นะคะ วันนี้เราไปส่งฟางกันที่ คุยน้ำมันหยาดลงมาที่ไหน ส่งฟางที่ไหนวันนี้ สว่างแดนดิน นะคะ ตอนนี้เพิ่งออกจากบ้านนะคะเพิ่งออกจากบ้านมาตอนนี้บ่ายสองแล้วนะคะ บ่ายสอง ไปส่งที่สว่างแดนดินนะคะ วันนี้นะคะหนึ่งหนึ่งพ่วงนะคะหนึ่งพ่วงนะคะ ก็ ก็แดดแล้วนี่ น่าจะตกแค่ตรง <laughs> ตรงนั้นนั่นแหละนะข้างหน้าแดดแล้วหนูถนนแห้งเชีย อืม ก็เออ
มันตกตรงนี้นิดเดียวเนาะ
เออตกแค่ตรง <laughs> ตลาดบายพาส <laughs> ค่ะ นี่แห้งแล้ว <laughs> ตลกขนาดฝนก็ได้ <laughs> นะตอนนี้ก็ เอ่อ เอาลูกน้องมาด้วยหนึ่งคน สมคิดคนหล่อ <laughs> วันนี้เราไม่ได้ขนกันสองผัวเมีย <laughs> คอยยานคอยตายคอยยานคอยตายปลาลูก <laughs> พอแล้วเอาลูกน้องมาน้ำมือนี่เออแล้วก็เป็นสามคนนะคะ ช่วยกันขนลงพอถึงที่แล้วก็ ขนลงแล้วก็ขับกลับบ้านจ้า นะคะ อืม นะ โอ้โรงงานของ แม่นกน้อยบ่ เสียงอีสานบ่นะ นะคะเส้นทางมาถ้าแบบเส้นถนนใหญ่แบบเนี้ยขับสะดวกค่ะอันนี้เราเอาทั้งแม่ทั้งลูกมานะคะพ่วงหนึ่งพ่วงนะวันนี้นะ อืม เดินทางไกลหน่อยก็ก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ ไม่ไกลไม่ไกลมากอะนะคะถ้าสั่งทีละทีละพ่วงแบบนี้มันคุ้มอยู่นะ แต่ถ้าแบบว่าไกลๆแล้วเอาแค่ไม่เท่าไหร่เอามากี่ก้อนนี้มันมันไม่คุ้มค่าน้ำมัน นะ อันนี้ปาล์มเดี๋ยวนี้ปาล์มราคาห้าบาทนะพี่น้องนะ อ่าอันนี้เขาไปส่ง
ลงมาแล้วบางคน
ส่งบางคนเหรอ
มานอนบางคนมานอน
เขาไม่ขายให้ไอ้นี่เหรอ อะไรนะ
ไปแล้ว เดี๋ยวต้นจะไป
เสียทอนเนี่ย
เขาไปขายอยู่คนเดียว
อ๋อนี่เขาเขาไปขายที่พังโคนเหมือนกัน
ขายโรงงานนู้น
เสียที่จริงสกลนครเสียทอนก็รับซื้อเอ่อเอ่อปาล์มนะปาล์มน้ำมันเนี่ย อ่ะแต่ว่าถ้าอยู่บ้านเนี่ยโลละห้าบาทแล้วนะเข้ามาซื้ออ่ะ เออของของพ่ออ่ะพอลลี่น่ะขายโลละห้าบาทนะมามาซื้อเออเขาขายอ่ะ ถ้ามาขายโรงงานน่าจะได้เยอะกว่านั้นไหม น่าจะหกบาทนะเนาะ
เยอะกว่า ค่าส่งค่าอย่างเขานี่
อืมน่าหกบาทเจ็ดบาทเลย
เอารถไปส่งเลย
นะแล้ว ราคาปาล์มแพงนะ อันนี้ร้านพี่สาวช่างตั้มนะคะร้านผ้าม่านคุณจปา <laughs> นะ ร้านใหญ่โตมโหฬารเปิดอีกสาขาหนึ่งนะคะเปิดอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่กุดบากนะคะ ร้านผ้าม่านคุณจำปานะคะใครที่อยู่ละแวกนั้นหรือว่าแถวนั้นสามารถเข้าไปในเพจร้านผ้าม่านคุณจำปาได้นะคะเออโฆษณาซอยป่าก่อน <laughs> จ้า นะเดี๋ยวเราจะไปหาปั๊มน้ำมันเติม เอ่อของเราเติม พี ที นะคะ <coughs> เพราะเรามีบัตรสะสมแต้มอะไรอย่างนี้ด้วยนะ คือคือคือปั๊มหมื่นมันก็มีเหมือนกันแหละแต่ว่าเราได้ทำทำบัตรกับของ พี ที แล้วเนาะ ปั๊มปตทก็มีเหมือนกันเป็นบัตร Blue Card ใช่ไหมแต่ว่ามันหายเราก็เลยไม่ไม่เติม เด็กอะ เขาเขาใส่พ่วงก็ดีนะเนาะ
อืม
หกล้อ หกล้อมีพ่วง นี่แดดแล้วพี่น้องเมื่อฝนตกบ่ทั่วฟ้าเป็นจังซี่เนาะ <laughs> เมื่อกี้อย่างแรงนะ ข้อยก็นึกว่าควันนี่อย่างดอกเออควันมันอายฝน
ตกไป
อ้า <laughs> น้ำมันขังอยู่ข้างบน
โอ้ยน้ำอยู่ขังอยู่นู่น
<laughs> เออ น้ำมันขังอยู่ใส่วะ
ผ้าใบเหรอมะเป็นตัวโล
เอออยู่ผ้าใบมันเป็นหลุม
เอาบ่ได้เฮ็ดพาดทั้งข้างนี่
เราไม่ได้เป็นทำเป็นหลังเต่าเนาะ ดีนะมันออกมาข้างหน้า มันไปตรงกลางมันมันผ้าใบมันขาดไง ค่ะ ทางนี้ก็จะผ่าน เอ่อ ดงมะไฟ ดงมะไฟ นะคะ พันนานพันนาแล้วก็พังโคนนะคะเออ เอาไปเอาไปเทอยู่แถวสำนักงานไผ ไผเนาะเนาะเออมันบ่ ลองเอาไปเท <laughs> ไปยกดำทิ้งไว้หน้าสำนักงานเอาเอาฟางเขามาส่งเออเอออาหารอาหารสัตว์นั้น <laughs> เขามารอบนี้คือเขาเอา ไปทำเป็นอาหารสัตว์นะคะไปเลี้ยงสัตว์นะคะอืมอ่ามันก็จะมีรอบบางรอบที่เขาไปคลุมต้นไม้บ้างเอ่อทำเชื้อเห็ดเอ่อทำอะไรปลูกเห็ดบ้างอะไรอย่างงี้เนาะโอ้ย เด็กนักเรียนนะแม่อืม มันจะสี่แล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุ
ยังตายเนาะ
อืมอยากตายไอ้บ่เซ็ตล้อข่อยเด้อรถข่อยบ่ได้สะเทือนเด้อสิบอกให้อืม ปาดหน้าเฉย ค่ะถึงสี่แยกบ้านธาตุแล้วจ้าก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายนะจ้า อุ้ยรถอันนี้ยังอยู่เนาะ อย่างของเขา จะบอกนะจะออกมา เลนนี้นะ ไปทำไมอ้วน ไป มื้อนี้วันอาทิตย์มันก็เป็นคนหลายๆคือบ่ได้มีการเรียนการสอน
แล้วก็
คือนักเรียนคือยังเป็นรถหลายคนหลายเนาะ นะคะ
มาแก้
นี่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะจ๊ะ
เขามาแก้ศูนย์แก้ล้อละมา เขามาแก้ศูนย์แก้ล้อ
อืม เรียนซัมเมอร์ เรียนอันนี้บ่เรียนไหนอะไรนะเสาร์อาทิตย์บ่ อันนี้ ราชภัฏสกลนครผ่านไปแล้ว เนี่ย เขตของราชภัฏถึงนี่เลยนะคะ ถึงปั๊มน้ำมันนี่ก็ใช่นะ อืม แล้วมันมีถนนตัดตรงนี้ นี่คือเทคนิคสกลนครนะคะ เออ โรงเรียนช่างตั้มอันนี้ ราชภัฏเมื่อกี้นี้โรงเรียนข่อย อยู่ข้างกัน <laughs> ค่ะ โรงเรียนอยู่ข้างกัน <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ